สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเจแปนวิสารออโต้คาร์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเจ้า Nissan X-Trail นะครับ 2.0 V Hybrid ตัวขับ 4 นะครับผมปี 2017 ครับผมเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะไฟหน้านะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับผมพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับที่ให้มาเนี่ย สว่างไสวอย่างมากๆนะครับผมกับเจ้าตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมตัดพร้อมกับสีฟ้าและก็โลโก้ของ Nissan ซึ่งฟ้าเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์เลยว่าคันนี้เป็นไฮบริดแน่นอน สวยงามมากๆนะครับกับเจ้าตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมกับ สีฟ้าที่ตัดกับพลาสติกสีดำนะครับผม สวยงามนะครับดูโฉบเฉี่ยวเพิ่มขึ้นอีกมิติหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวส่วนต่อไปเราจะมาดูกันที่ห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลย เรามาดูกันที่ด้านตัวเครื่องของเจ้า Nissan X-Trail ตัวนี้นะครับผม เครื่องเนี่ยจะเป็นขนาด 2,000 ซีซี ให้แรงม้าอยู่ที่ 144 แรงม้า และก็แรงบิดอยู่ที่ 200 นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดเนี่ยจะเยอะมากๆ เพราะว่ามันเป็นรถไฮบริดนะ ซึ่งพวกมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะให้แรงบิดที่เยอะกว่ารถที่ไม่เป็นไฮบริดนะครับผม บิดเยอะนิดนึง <laughs> เรามาดูกันต่อ พวกนี้สีไม่เคยถอดทำนะครับสีเดิมโรงงานแน่นอน ลองจิกดูเนี่ย สีไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปนะครับ สภาพยางยังไม่เสื่อมนะครับผมตัดมาที่แผ่นฝ้ากันความร้อนไม่มีรอยเลยนะครับไม่มีเป็นขุยไม่มีการลอกขาดสักนิดเดียวเลย ตัดมาที่ตรงด้านหัวโช้คนะครับ ผมอยากให้สังเกตว่าน็อตเนี่ยไม่เคยถอดเลยผมรู้นะครับเพราะว่าถ้าถอดปุ๊บอะมันจะเป็นรอยไขและมันจะไม่สามารถกลับเป็นอย่างเดิมได้เม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับไม่เคยชนหนักแน่นอนคันนี้ไล่มาที่พลาสติกกันความร้อนนะครับมีรอยบ้างนิดหน่อยนิดเดียวจริงๆสำหรับรถมือสองนะครับด้านขวาก็เช่นกันรถไม่มีรอยอะไรแม้แต่นิดเดียวไม่เคยชนหนักเลย สวยงามมากๆไม่เคยถอดแน่นอนครับการันตี เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านข้างนะครับว่ารถคันนี้ จะมีอะไรให้มามั่งไปชมกันเลย เรามาดูกันที่ด้านข้างต่อนะครับผมจะเริ่มจากล้อเลยแล้วกันล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับให้มาก็กลางๆนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่มาที่กระจกกระจกจะเป็นการพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแถมมีกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะครับสามารถมองในจอด้านในได้เลยตัดมาที่ด้านข้างอีกนิดนึง Pure Drive Hybrid คือสัญลักษณ์ที่บอกว่าเจ้าคันนี้เป็นรถตระกูลไฮบริดของเจ้า Nissan นะครับส่วนประตูมือจับจะเป็น Smart Entry กดเนี่ยก็เข้าได้เลย นี่ดึง อย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นมือจับโครเมียมและก็มีสัญลักษณ์ X-Trail ถือว่าครบครัน แถมมีคานด้านบนสามารถเสริมที่จะใส่ของได้บรรทุกบนหลังคาได้นะครับเวลาไปเที่ยวป่าหรือเดินทางไกลเนี่ยสามารถทำได้ง่ายสะดวกมากเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อว่ามีอะไรบ้างไปกันเลย ด้านบนนะครับจะเป็นเสาอากาศคีบฉลามนะครับผม ถัดลงมาจะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 ของเจ้า Nissan X-Trail แถมกับขีดไล่ฝ้ามาให้ด้วยในกระจกหลังพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะครับ ที่สำคัญมีกล้องมองหลังให้และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆ เป็นการเปิดประตูด้านหลังด้วยไฟฟ้านะครับผมไม่ต้องเสียแรงในการที่จะยกประตูหลังนั้นขึ้นนะครับ เป็นโช้คไฮดรอลิกนะครับ ที่เก็บของผมรู้สึกว่าให้มาเยอะมากๆนะแถมมียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับแถมมีไฟด้านข้างให้ด้วยเผื่อมองไม่เห็น นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อว่ามีอะไรบ้างนะครับไปชมกันเลยครับผม จอก่อนเลยละกันหน้าจอเนี่ยจะเป็นเข็มมากกว่านะครับแต่ก็มีดิจิตอลอยู่ตรงกลางก็คือกึ่งๆแล้วกัน แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยจะเป็น multifunction นะครับซึ่งให้มาครบมากๆแล้วก็ด้านข้างจะมีระบบ Cruise Control แล้วก็ Traction Control ปรับกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าอย่างที่บอกนะครับผม แอร์ด้านบน2ช่องนะครับพร้อมกับระบบสัมผัสหน้าจอเนี่ย ให้มาด้วย FM AM Bluetooth USB AUX ใส่ได้หมดนะครับคันนี้ ตัดลงมาจะเป็น Air Auto นะครับผมที่แยกซ้ายขวา สะดวกสบายมากๆเผื่อคนด้านซ้ายเนี่ยเขาร้อนเขาอยากปรับหนาวคนขับขี้หนาวเนี่ยอยากปรับร้อนก็ได้นะครับผม ด้านข้างจะมีจุด AUX ให้แล้วก็ USB ให้นะครับผมพร้อมกับพอร์ตเสียบที่สามารถชาร์จแบตเพิ่มได้อีก เกียร์จะเป็นเกียร์7 speed นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้7 speed ขึ้นเขาลงเขาเนี่ย change เกียร์ได้เลย ตัดมาที่ด้านหลังนิดนึงเป็นการปรับระบบขับ2ขับ4แล้วก็มีระบบลงเขานะครับชอบแบบไหนขับแบบไหนปรับได้ที่ตรงนี้เลยนะครับเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส นะ เบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมสะดวกสบายมากๆสีข้างในส่วนใหญ่จะเป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับคิ้วส่วนใหญ่จะเป็นสีเทา ซึ่งให้ความดุดันเพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อว่าขนาดตัวเท่าผมเนี่ยนั่งแล้วจะอึดอัดไหมไปกันเลย มานั่งข้างหลังปุ๊บผมเห็นได้เลยว่ามีแอร์ด้านหลังให้2ช่องนะครับสะดวกสบายกับผู้นั่งโดยสารด้านหลังเนี่ยในอีกระดับหนึ่งเลยส่วน Headroom Legroom ผมพูดเลยว่าด้านบนผมเหลือมากๆสูง168นะครับเหลืออีกประมาณ คืบหนึ่งเลยประมาณ15เซนได้นะ ด้านขาเนี่ยก็ยืดแบบสบายๆเลยนะครับไม่ติด แม้แต่นิดเดียว เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม ดูแลรักษาง่ายนะครับเวลาเช็ดเลยพวกนี้ belt ก็จะมีครบทุกที่นั่งนะครับผม ที่สำคัญมีตรงนี้มาให้ด้วยที่วางแก้วที่วางมือนะครับ ถือว่าสะดวกสบายในอีกระดับหนึ่งขึ้นไปอีก เดี๋ยวเราไปสรุปราคาหน้ารถกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้าคันนี้ จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่และคุ้มค่ากับการที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันไหมไปกันเลยครับ ก่อนอื่นผมขอบอกก่อนเลยนะว่าคันนี้สตาร์ทรถอยู่นะ เงียบมากๆครับผม เงียบแล้วก็ เนี่ยจับเนี่ยไม่ร้อนเลยนะ ใช้งานในเมืองเนี่ยผมพูดเลยว่าความร้อนไม่ขึ้นแน่นอนนะครับผม สะดวกสบายแถมขับ4อีกมีพละกำลังที่มากพอที่จะเร่งแซง หรือว่าขึ้นเขาลงเขาพาครอบครัวไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดเนี่ย เหลือๆเหมือนกันนะครับ รถขับ4เนี่ยให้ความอเนกประสงค์กับท่านลูกค้าอย่างมาก ผมขอพูดเลยว่าราคาเจ้าคันนี้อยู่ที่ 689,000 บาท แต่ถ้าเกิดลูกค้ามาดูในคลิปนี้นะครับ ผมมีส่วนลดให้อีก 20,000 บาท คุ้มมากๆนะครับกับเจ้า Nissan X-Trail คันนี้สภาพสวยอย่างกับนางฟ้า ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจวิสารของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ